AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีครับพบกับ AqualifeChannel กันครับวันนี้เราอยู่กันที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเดิมนะครับก็คือลานคนเมืองนั่นเองนะครับหลังผมก็จะเป็นเสาชิงช้านะฮะจะมาทุกพาทุกท่านมาเที่ยว งานมหกรรมสินค้าเกษตรนะครับก็คือชื่องานคือเกษตรพากินพาเที่ยวนะครับก็งานก็จะจัดกันวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับผมก็จะเป็นมหกรรมการเอาจะมีสินค้าเกษตรทุกชนิดเลยครับมาให้เลือกซื้อโดยเฉพาะที่มาจากวิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับที่ ได้มีการขับเคลื่อนโดยภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ผ่านในส่วนตัวกรมต่างๆนะครับก็ ตอนนี้นะฮะเวลาประมาณสองทุ่มละ งานนี้ไปถึงสามทุ่มเราก็สามารถที่จะถ้าเผื่อว่าว่างๆนะครับเข้ามาเดินเข้ามาเดินเที่ยวนะครับมากินข้าวมาซื้อกับข้าวก็มานั่งกินที่นี่ก็ได้หรือว่าจะซื้อไปที่บ้านก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในส่วนของอะไรที่น่าสนใจบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารเมื่อกี้ผมดูละรอบนึงนะครับจะเป็นพวกอาหารนั่นแหละพวกเป็นผักผลไม้ปรุงสุกสินค้าแปรรูปจากการเกษตร สินค้าเกษตรแปรรูปต้นไม้นะครับผม ก็เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยนะฮะตอนนี้ก็เข้ามาก็จะเป็นโซนจะเป็นโซนอาหารนะครับผมมีเลือกซื้อหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเกษตรกรก็ดีหรือว่าวิสาหกิจชุมชนจากจังหวัดต่างๆนะครับที่มาเนี่ยฮะ ชุมชนวิถีเกษตรท่องเที่ยวนะวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรก็จะมีโกโก้ นะครับผมผักเหลียง เนี่ยฮะ ซึ่งหลายๆบูธก็เนี่ยฮะ นี่มียกขายมาตั้งแต่ตอน ประมาณสักสิบโมงถึงเที่ยงเที่ยงก็เลิกก็ขายกันมานะตอนนี้ก็คือนี่ข้าวแตนนะครับผมคองแคงตอนนี้ก็เป็นพวก snack กับ snack กับขนมไทยนะครับ จะเป็นพวกกล้วยฉาบทองม้วนข้าวอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ข้าวทอดอ่ะที่ราดน้ำเชื่อมเรียกว่าอะไรวะลืม เขาเรียกว่าอะไรวะ ฮะ ของฮะ อะไรอ่ะ ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ๋อข้าวแตน ข้าวแตนข้าวแตนลืม <laughs> คือชอบกินแต่แม่งลืม ก็จะมีตอนนี้ก็คือจะเป็นอ่า แบบว่ามีของให้แบบ ตอนนี้ตรงนู้นก็มีหม่ำหมูนะครับนี่ก็ขอขออนุญาตครับมีอะไรบ้างครับพี่
ได้ครับ มีปลาพริกไส้ปลาพริกไทยดำนะครับแล้วก็ข้าวเต็นหน้าอัลมอนด์
พันสิบไส้ปลาพริกไทยดำน่ากินมากแล้วก็ข้าวข้าวแตนจะเป็น
เม็ดข้าวทองนะครับ
ฟักทองล่ามเม็ดฟักทองแล้วก็มี
แล้วก็เม็ดมะม่วงนะครับ
เป็นมะม่วงอัลมอนด์
อัลมอนด์
อันนี้
ทุเรียนนะครับ
ทุเรียนทอดด้วยเอาเว้ยเอาเว้ยมี combo กับเขาเรียกว่ามี combo กับอย่างกับวัตถุดิบชนิดอื่นครับผม
ชิมได้ครับมากินดูก่อนนะครับ
ครับผม ได้ครับ ขออนุญาตนะพี่ อ่า ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย <laughs> ขออนุญาตครับขอชิมอันหนึ่งนะครับผม
ครับผมได้ครับผมได้เลยจ้า
ครับ นี่นะฮะ อร่อยครับ
ครับผม
อร่อยมากคือ น้ำเชื่อมอร่อยด้วยใช่ไหมครับน้ำน้ำตาลที่เปรี้ยวอ่ะ อร่อยมากหอมครับ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณนะครับผม
ครับผมครับ
มาจบกันก็คือมาเลือกซื้อกันได้นะครับที่ที่นี่จนถึงวันที่สามสิบนะครับ นี่ก็มีข้าวแช่ครับผม ข้าวแช่ป้าเฉลียวนะครับก็เป็นคือข้าวแช่
ได้บอกค่ะ
มาจากไหนครับผมมาจากไหน
ตอบนนท์ค่ะ
ฮะ
อตกค่ะ
อตก
แช่เพชรบุรีค่ะ
ครับ อะไรฮะ
แช่เพชรบุรีจ้ะขายประจำอยู่ตกจ้ะ
เอาใจไปบุรีแต่ แต่ว่าอยู่อตกนะครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่เขาอยู่ขายที่อตกแต่ว่าเป็นข้าวแช่สำหรับเพชรบุรีแท้ๆเลยนะครับข้าวแช่ต้องมีอะไรบ้างครับพี่
ปลากะปิไชโป๊ ปลาหวานลูกกะปิไชโป๊หมูฝอยค่ะ มีปลาหวานค่ะลูกกะปิไชโป๊หมูฝอยค่ะกับข้าว
อันนี้เรื่องครบเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้จะเหลือแค่ชุดละเจ็ดสิบกับชุดละหนึ่งร้อยค่ะหมดแล้ว
ได้เลย
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ขาย
น่าทานมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ก็นี่ฮะ
ใส่ด้วยกันได้ไหม
ส่วนใหญ่ก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับ บูธออกออกร้านนะครับมาขายของนะครับผู้ประกอบการ นี่ พวกแปลงใหญ่ครับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ก็มีนะครับนี่ฮะ แปลงใหญ่ที่ลำไยที่ลำพูนเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูในส่วนของตัวกุ้งกันบ้างนะครับที่เราที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง นะฮะ นี่เมลอน ยัง มา ตามผมมา จะเป็นในส่วนของตัว food truck นะครับ food truck เจ้าเก่าเจ้าเดิม ทุกงาน ปิดแล้ว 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 ก็นะฮะก็จะเป็นแปลงใหญ่นะครับ กลุ่มผู้ประกอบการที่อ่ากล้วยไม้นะครับ ผมมาจากสมุทรสาครนะครับ ก็มีนะครับมาจำหน่ายกันนะครับ ก็วิสาหกิจชุมชนนะครับ บางหลาย ๆ อย่างนี่คือเราก็ ไม่จะพูดอะไรล่ะ <laughs> นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนหอยนางรมท่าโสมนะฮะจะมาจากตราดนะครับ ผมก็เนี่ยฮะมีหอยนางรมมาจำหน่ายครับ ผมทั้งเป็นในรูปแบบของตัว หอยนางรมสด หอยนางรมนะครับปรุงสุกนะครับ ผม รับประทานสดได้
อะไรมาก่อนคะ อันนี้มาแบบ
หอยที่จังหวัดตราดนะครับ ผมก็คือที่นี่เขาจะมี อ่าเขาเรียกว่ามีจุดเด่นนะครับของเขาจะเป็นแบบว่าหอยไข่นางรมปากปากจีบจากทะเลจากพื้นทะเลสองน้ำนะครับ คุณภาพที่การันตีด้วยความสดสะอาดนะครับ ผมทำให้หอยเนี่ยมีรสชาติที่แบบ อูมามิ อร่อย มีรสชาติในตัวนัวนัวนี่ก็เป็นเนื้อจระเข้นะครับจระเข้ย่างนะครับไม้ละสามสิบบาทนะครับ ก็ มาใครอยากชิมเนื้อจระเข้ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ จระเข้มาจากปทุมธานีนะครับ ผม ถ้าใครอยากจะนี่ชิมอุดหนุนกันได้จระเข้ย่างก็จะมีปรุงรสเป็นรสต่างๆพริกไทยดำหม่าล่าบาร์บีคิวนะครับ อันนี้คือของแท้เลยหัวของเขาเลยนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อจระเข้ฝอยนะครับคล้ายๆหมูเนื้อจระเข้ทุบเนื้อจระเข้ฝอย นะครับ มีอยู่เนื้อจระเข้ปรุงรสนะครับทุบฝอยมีแพ็กเกจจิ้งทั้งเป็นกล่องแล้วก็เป็นกระปุกเป็นของฝากได้นะครับ ของร้านชื่อร้านแบบว่าผมชอบมาก Yes K ชอบจริงๆชื่อร้าน แล้วก็สุดทะเล Fisherman จังหวัดตรังนะครับ น่าจะเป็นส่วนของตัวที่ผมว่าน่าจะแบบมาจาก Fisherman Shop ของกรมประมงแน่นอน ลูกชิ้นปลาพริกไทยดำดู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 ลูกชิ้นปลา นะฮะตักให้ดูเลยนี่พี่เขาน่ารักมากตักให้ดู
ต้องลงเรือแล้ว
ทำไมลูกใหญ่จังเลยฮะ มาจาก มาจากตรังเลยเหรอครับ
มาจากจังหวัดตรัง
โอ้โห
กินด้วยครับ
ครับผม
มะม่วงเบา
อะไรนะครับพี่
น้ำมะม่วงเบาปั่น
อ๋อน้ำมะม่วงขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับน้ำมะม่วงเบาปั่นเนี่ย อันนี้คือที่เดียวกัน อ๋อครับผมอันนี้ ร้านเดียวกันเป็นน้ำมะม่วงเบาปั่น อันนี้เราเป็นร้านเป็นเป็นผู้ประกอบการเป็นยังไงครับพี่
ก็พอดีพอดีไอ้ หาเจ้าแก่ออกไปข้างนอก
อ๋อครับผมก็คือ แต่มาในสุดทะเล Fisherman Shop ที่ตรังนะครับน่าจะเป็นผู้ประกอบการนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับที่เขาใจดีเอาน้ำ มะม่วงเบาปั่น นะครับ อ๋อ ผมทำตัวช่องเกี่ยวกับไอตัวอควาไลท์เกี่ยวกับสัตว์น้ำครับพี่ ครับ อร่อยไหมพี่
รู้ชื่อช่อง
อะ
อยากรู้ชื่อช่อง
A Q U A
A Q A
B I Z
ว่า
AQUABIZ B I Z พี่
อ๋อครับ
ครับเนี่ยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ยังไงฝากติดตามด้วยครับ ไอ้อร่อยว่ะไม่เหม็นเขียวด้วย มันจะเป็นแบบ ชื่นใจมาก อะไรฮะ ผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดูทะเลฟิชแมนดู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 ความ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อยดิขอขอขอสัมภาษณ์หน่อยนิดนึงนิดนึง ไหนๆพี่เขาครับ ขอหน่อยครับว่าทำไมลูกชิ้นปลาเรามีความพิเศษยังไงครับ
อ๋อตัวนี้ก็คือเราอ่าลูกชิ้นปลาผสมกับพริกไทยของจังหวัดตรังนะครับ เป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดตรังครับ ครับ
มาจากตรังจริงเปล่าเนี่ย
มาจากจังหวัดตรังเลยครับพี่ จังหวัดตรังครับ
ดูเนี่ยแหลงทองแดงเนี่ย
<laughs>
ผมแค่ถามผมแค่ถามเล่นเฉยๆครับครับผมเชื่อแล้วครับเชื่อแล้วครับ
คนใต้ครับคนใต้ครับ <laughs>
ลูกชิ้นปลาพริกไทยนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นสินค้า จี ไอ ด้วย
สินค้า จี ไอ ของจังหวัดตรังเลยครับพี่
แนะนำหน่อยว่าชื่ออะไรชื่อร้านอะไรมาจากไหนทีนึง
สวัสดีครับ ร้านสุดทะเลนะครับ มาจากจังหวัดตรังนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟของอำเภอกันตังนะครับ สามารถไปเที่ยวกันได้นะครับ
ทำเองป่ะครับ
ไม่ครับอ่าเราคิดสูตรนะครับ แล้วก็เราให้บริษัท พี เอฟ พี นะครับ ผลิตให้เราครับ
ครับผมก็คือเราเป็นคนคิดสูตร
ใช่ครับ
ให้กับบริษัทที่เขามีความพร้อมในเรื่องการผลิตและวัตถุดิบให้เรา
ใช่ครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ได้รับมาตรฐานด้วยครับ
ครับผมได้เลยขอบคุณครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชิม
ได้ครับ
ขายไงครับเนี่ยชุดหนึ่ง
ชุดเล็ก หกสิบ บาทครับ ชุดใหญ่ หนึ่งร้อย บาทครับ
โอเคครับผมรู้เรื่องครับมาอุดหนุนกันได้จนถึงวันอาทิตย์นะฮะ
ได้ใช่ครับ
ครับผมถึงสามทุ่มวันอาทิตย์นี้เลยครับขอบคุณนะครับผมลูกชิ้นปลาพริกไทยจังหวัดตรังขออนุญาตครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อย อร่อยจริง ปกติลูกชิ้นปลามันจะแบบว่า จะกินแบบไอ้นี่นิดนึงอ่ะแต่นี่อร่อย มันไม่มีกลิ่นคาวอ่ะ อ่าใช่ เดี๋ยวหาผมพูดเดี๋ยวหาผมพูดอวยจริงๆคือกินแล้วไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ แล้วก็หอมกลิ่นพริกไทยแต่ว่าไม่เผ็ดมาก คือกลิ่นพริกไทยเนี่ยกำลังพอดีเลย ครับผมมาอุดหนุนกันได้ครับลูกชิ้นปลาที่ของพริกไทยตรัง ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับผมอร่อยมากสุดทะเลลูกชิ้นปลาพริกไทยจังหวัดตรังขอบคุณครับ อร่อยเว้ยเดี๋ยวขอมาอุดหนุนขอบคุณครับ อันนี้ก็คือ ฟาร์มปูนา ยอด อันนี้คือฟาร์มปูนาครับ จากจังหวัดสระบุรี ผลิตภัณฑ์ปูนา ก็ เป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากปูนานะครับเอามาให้ทุกท่านได้หาซื้อกัน ขออนุญาตครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับผม
ก็ของเราเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงปูนานะคะ ชื่อมานิกาฟาร์มปูนาน้ำใสใหญ่ที่สุดในสระบุรีนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีเป็นน้ำพริกมันปูทั้งสี่รสชาติ เป็นน้ำพริกไทยๆแต่เอามันปูนาไปเป็นส่วนผสมค่ะ สินค้าจะไม่มีชูรสไม่มีสารกันบูดเป็นน้ำพริกเพื่อสุขภาพค่ะ สินค้าก็จะมีตาแดงมันปูนาพริกเผาปูนาไข่เค็มนรกมันปูนาแล้วก็ปูนาปลาย่างค่ะ นอกจากนี้ยังมีอ่องมันปูนาค่ะ อ่องมันปูเนี่ยคือจะเป็นมันปูนาเคี่ยวกับไข่ไก่และปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ไม่มีชูรสและก็ไม่มีสารกันบูด นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ปูนาดองน้ำปลากวน เป็นปูนาที่เพาะเลี้ยงเองในฟาร์ม แล้วก็เป็นสูตรน้ำปลาเคี่ยวค่ะ
ครับเลี้ยงเองด้วยของมานิกาฟาร์มได้เลยครับ ก็อย่าลืมนะครับ นี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ต่อจากเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์นำปูนานะครับ ที่จากจากการเลี้ยงเองเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็ปูนาย่างเกลือ อันนี้ผมเคยกินแล้วอร่อยมากอ่องมันปูเนี่ยอร่อยกินกับคลุกกับข้าวไม่เป็นไรพี่ผมเคยกินแล้ว อร่อยจริง ขอบคุณมากเลยครับผม ขอบคุณครับ แต่ว่าจะบอกว่าพี่เขาใจดีนะแต่ว่าคือผมมากินอะไรไม่ไหวแล้วแต่ถ้าใครเดินมาเดินที่เที่ยวงานนะครับพี่ทุกบูธนี่เขาให้ชิมก่อนจะซื้อทั้งหมดเลยเนาะ ใจดีมากแล้วก็ชิมก่อนซื้อนะครับอร่อยก็ค่อยซื้อครับขอบคุณนะครับผม ครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปแล้วอาหารอาหารทะเลแห้งวิสาหกิจชุมชนนะครับ แม่บ้านจังหวัดพังงานะครับผมก็จะเป็นพวก อาหารทะเลแปรรูปต่างๆปลาทอดกรอบปลาปลาชิงชังนะครับผม ปลาข้าวสารใช่ปะ กุ้งแห้งนะครับน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับแกงไตปลากะปินะครับผมก็มาเดินเลือกซื้อกันได้ครับ วัตถุดิบ ครบ คือมาเนี่ยได้ทั้งของสดของพร้อมกินของสดของแห้ง พร้อมหมดนี่นี่น้ำพริกแกงไตปลาปลาสวรรค์ อันนี้ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับบ้านชุมพลจังหวัดพัทลุงก็คือมา ปลาดุกลาซาไก่ ขออนุญาตถามหน่อย ขอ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 โทษนะครับถามหน่อยฮะไอปลาดุกลาซาไก่ซาไก่นี่คืออะไรฮะ
เป็นน้ำหมักสมุนไพรของพวกซาไกค่ะ อันนี้มันจะเป็นปลาเค็มค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวของจังหวัดพัทลุง
อ๋อครับต่างจาก
ใช่
น้ำหมักที่เขาจะมีรสชาติยังไงครับ
มันจะเหมือนปลาเค็มค่ะ รสชาติจะเค็มหวาน แต่จะไม่เค็มมากใช่
เค็มหวาน อ่าครับ
ต้องทานคลุกข้าวอร่อยค่ะ บางคนก็จิ้มข้าวเหนียว คล้ายๆ พวกปลาอินทรีอะค่ะ แต่จะไม่เค็มขนาดนั้น
อ่า ครับผม
เพราะอันนี้จะใช้วิธีหมักเกลือ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็ตากแดดค่ะ
อ่า
ใช่
คล้ายๆปลาดุกคล้ายๆปลาดุกตากแห้งแต่ว่าเรา
มีน้ำหมักใช่ค่ะ
เราเรียกว่าน้ำหมัก ไก่
มันจะมีกลิ่นหน่อยๆ แต่อร่อยค่ะ ต้องลองทานดู
ตรงนี้ก็มีปลาดุกลาปลาดุกลาซาไก่แล้วก็ปลา
ปลาใส่มวนค่ะ เป็นปลาส้มค่ะ อันนี้จะเป็นปลาคลุกข้าวคั่วค่ะ มันจะเปรี้ยวด้วยข้าวคั่ว ไม่ใส่ดินประสิวค่ะ จะอร่อยมาก แล้วก็มีไตปลาแห้ง ลองชิมไหมคะเออ
แล้วก็มีการ มีไตมีไตปลาแห้งนะครับก็คือมาที่นี่ครับได้ทั้ง ในส่วนของตัววัตถุดิบนะครับไม่จะเป็นเครื่องแกง วัตถุดิบปลาดุกล้าเอาไปปรุงเองหรือว่าพร้อมกินก็มีทอดเสร็จแล้วเรียบร้อยปลาสวรรค์ก็มี
อันนี้ปลาสวรรค์ก็ทำจากเนื้อปลาดุกเหมือนกันค่ะ จะคล้ายหมูสวรรค์ค่ะ ที่คลุกจะเป็นแปรรูปปลาค่ะ
อันนี้ของสินค้าห้าดาวพัทลุงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นโอท็อปห้าดาวพัทลุงค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับผมครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ท่าข้าที่ชลบุรีนะครับ ก็แต่ของหมดแล้วนะพอดีน่าจะขายดีจริงๆนะครับตอนนี้ก็คือเป็นเวลาใกล้กับ เป็นเวลาที่แบบ อยู่ในช่วงที่ใกล้จะเก็บร้านละนะครับ ก็บรรยากาศให้เขาเห็นคร่าวๆก็ประมาณนี้ นะครับก็อย่าลืมนะครับผม ก็มามาเดินเที่ยวมาเดินช็อปมาเดินชิมกันได้ที่ลานคนเมืองนะครับไอ้ลานคนเมืองใช่ไหมลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเก่าเสาชิงช้านะครับการเดินทางผมบอกเลยมาสนมาขนส่งสาธารณะดีที่สุดนะวันนี้ผมก็มาขนส่งสาธารณะรถ ฝนตกด้วยขึ้นรถเมล์มารถติดมากนะครับก็เลยนั่งรถเมล์มาสบายๆนะพร้อมกับชุดลุยฝน ทั้งในส่วนของตัวร่มอุปกรณ์นะครับผมก็ยังไงก็มาเดินเที่ยวได้ยี่สิบหกถึงสามสิบ ของเขามีเยอะจริงเนี่ยฮะงานเกษตรพากินพาเที่ยวนะครับยี่สิบหกถึงสามสิบนี้นะครับสิบโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ มาพบกันแล้วก็อุดหนุนสินค้าเกษตรของไทยนะครับช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ